สวัสดีค่ะ หลังจากตะรอนทัวร์ทำงานทำการซื้อนั่นซื้อนี่เพื่อมาทำลงเพจนะคะ ไปไปรษณีย์โน่นนี่นั่นเสร็จก็หิวข้าวค่ะ แต่ไม่มีเวลาทำกับข้าวกลางวันเลยต้องมาพึ่งMcDonals นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่พิมจะซื้อMcDonalsอะไรทานนะคะ ก็ทุกคนว่าอีนี่บ้า แค่หล่อนจะกินแม็กหล่อนยังต้องมาถ่ายวิดีโอ แต่เราจะมาในระบบแบบ drive thru นะคะ ที่นี่ก็คือว่าอยู่บนรถแล้วก็สั่งนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมนี่ drive thru มาแล้วค่ะ พิมก็จะมาจอดนะคะ เขาบอก press order here.
Welcome back. How can I help?
Hi, good afternoon. I would like to have some TikTok, TikTok. Number ten, please. Chicken and ranch is grilled.
And what did you want to drink?
Uh, Coke be okay?
Okay. It's gonna be six sixty-six.
Six sixty-six. Okay, thank you.
Yes.
Bye bye.
Bye.
ยอดรวมหกเหรียญหกสิบหกค่ะหกเหรียญหกสิบหกเลขหกเออเลิศแป๊บหนึ่งนะคะ พี่พิมพ์ขอจ่ายเงินก่อน
Right, six sixty-six.
Six sixty six. My debit card. เขาก็จะเป็นห้องอย่างนี้เห็นไหมคะ
Mm-hmm.
Thank you. ค่ะ แล้ว window window ต่อค่ะ เราก็มารับค่ะ Thank you เห็นไหมมันก็จะมาเป็น window นี้ เราก็มารับของ
Hi.
Hi นี่ค่ะ ก็ได้โค้กมาละก็นี่แหละค่ะง่ายๆค่ะ ซื้อที่นี่ค่ะ สำเนียงมาแรก ๆ ก็เขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เขาก็จะฮะฮะฮะกับเราแต่นานๆไปเราก็จะจับรู้เออพูดออกสำเนียงโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปรมมาก อือหือ นานนิดนึง pause กล้องก่อนนะ มาแล้วค่ะ
There you go.
Thank you so much.
Have a good day.
You have a good day too. Bye bye.
Bye.
เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ ไปไหนคะ แป๊บหนึ่งเพลงดังมาก ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านนะคะ อยากกินกับพี่พีมต่อไหมคะงั้นขอ pause กล้องนะคะ เดี๋ยวไปทานที่บ้าน บ้านพี่พีมไม่ไกลค่ะ โอ๊ย โอ๊ย เออโอเค เดี๋ยวเจอกัน ไม่เอาอ่ะ กลัวคนรอก็เลย เดี๋ยวก็เบื่อเนาะ จะถึงบ้านแล้วแป๊บเดียว แป๊บนึงนะ โอเคนะ รอเขาแป๊บนะตัว ค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ๊ย เหนื่อยมากเลย Dangerous กำลังฟังไมเคิลโรซี่ stop a scratch in my boot อีโรซี่มันชอบมาขึ้นปีนป่ายค่ะ เรียกนะคะ ต้องเหวี่ยงค่ะหมาพวกนี้ค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะวันนี้แบบว่าตลอนทัวร์ค่ะ ลูกพิมพ์สั่งผิดอันหรือเปล่า คงไม่ผิดหรอกค่ะ นี่ค่ะ ลูกๆก็รอทานกันค่ะ ก็เคยทานแล้วล่ะทุกคนก็แบบว่ามานั่งคุยกันเนาะ อันนี้มันเป็นอะไรที่ healthy ของแม็กมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก อือหือมีชีสด้วย เป็นแบบไก่ย่างนะคะ เราไม่เอาทอด ถ้าทอดมันก็จะทำให้เราอ้วนใช่ไหมคะ อืมหิว พี่เคี้ยวนะคะ เคี้ยวค่ะ นี่ค่ะเฟรนช์ฟราย ช่วงนี้พี่พิมพ์ยุ่งมากเลยค่ะ หลายๆคนก็จะถามว่า พี่พิมพ์คะครัวคุณพิมพ์นะคะโน่นนี่นั่น แล้วก็ขอบคุณมากครับเพื่อน เพื่อนเล็กที่อยู่เยอรมันเขาบอกว่ามีคนพูดถึงเรื่องครัวคุณพิมพ์เยอะมากเลย ขอบคุณมากค่ะเพื่อนเล็กฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ ทางเยอรมันสวีเดนอะไรอีกอังกฤษเนาะที่ที่จะมีคนติดตามพี่พิมพ์เยอะๆขอบคุณจริงๆค่ะ อือหือ อืม ฟินมาก เมื่อเช้าดูกั้งก็ไม่จบนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูย้อนหลังอีก อีสาก็ยังไม่ได้ดู โอ้ยเยอะไปหมด อืม อร่อยมากค่ะ ดูสิคะความสดของมันนะคะ แบบว่าเป็นไก่ย่าง ไก่ย่างก็ไม่มีมันใช่ไหม ก็เป็นผักโน่นนี่นั่น อ่ะลูกอ่ะ เฟรนช์ฟรายคนละอันนะคะ อือหือ ค่ะสองตัวนี้กินเฟรนช์ฟรายกันค่ะ อืม มันเลยอ้วนไงคะ อืม ฟินมากเมืองไทยมีขายไหมคะ อีตัว wrap อย่างเงี้ยค่ะ แม็ก wrap โอ้ยผีอ๋อหล่นบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอตัวไปทานก่อนค่ะ บาย เดี๋ยวเจอกันครัวคุณพีม